หวัดดีจ้า พี่น้องสุขุสุคน สบายดีบ่จ้า หนาวบ่ฮ้อนฮ้อนบ่อยู่เมืองไทยอยู่พี่หนาวลืมใส่เสื้อ เมืองไทยก็สิฮ้อนเนาะอยู่พี่หนาวแน่ ยี่สิบห้าองศาจ้าแต่ว่ามันนั่นฝนตกมันก็เลยแบบเดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวมืดเดี๋ยวครึ้มสิแม่จ้าอัน มีหยังสิมาเว้าให้ฟังพี่น้อง สิบเอ็ดโมงครึ่ง อันสวัสดียามมื้อเช้าจ้ามีหยังสิมาเว้าให้ฟังมีน้องแฟนคลับอัน คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาอั่น เพิ่นไอ้เขียนมาทาง Facebook นี่จ้ะคอมเมนต์มาว่า อันยายๆว่าซั่นว่า ข้อยเครียดแทนเจ้าว่าซั่นเอ้าสิมาเครียดแทนข้อยเฮ็ดหยังเนาะอันข้อยเห็นคอมเมนต์คอมหนึ่งคอมเมนต์อันหนึ่งที่เพิ่นว่าอั่น อัน ที่ที่ที่จะเว้าเรื่องอันเมียฝรั่งจัดเต็มว่าซั่นนี่ๆเพิ่นเขียนว่าอิหยังนี่ไอ้ ที่เพิ่นเขียนว่า อัน โอ้โอ้บ่ต้องร้องไห้ เห็นแล้วฟังแล้วน้ำตา กะคอเป้า ก็คอเป้าตานำ อันตอนเจ้าดราม่าว่าซั่นว่า อัน อันชมพู่ชีวิตเธอก็คือซินโดเรลล่าดีๆนี่แหละว่าซั่นอัน ข้อยบ่เครียดดอกจ้าเพิ่นเว้าดีเพิ่นเว้ามาดีเด้นี่อันบัดนี้แฟนคลับเพิ่นเครียดแทนข้อยว่าซั่นว่าอันแฟนคลับบ่มักคำว่าดราม่าว่าซั่นโอ๊ยอัน ก็เลยว่าอย่าไปเครียดให้เพิ่นเถาะเพิ่นก็แบบว่า ภาษาไทยเราก็ว่าจั่งซี้เนาะดราม่าเนาะแม่นบ่แต่ว่า ข้อยก็เว้าจากใจจริงน่ะเจ้าข้อยบ่เครียดให้เลาดอก ข้อยว่าเลาเขียนดีอือเลาเขียนดีอยู่จ้ะเพิ่นบ่ได้เขียนคอมเมนต์มาด่ามาหยังคือว่า เพิ่นก็สิเขียนว่าดราม่าบัดนี้แฟนคลับอีกน้องคนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นฮักข้อยหลายเพิ่นว่าอั่น เพิ่นนั่น เป็นแฟนคลับข้อยฮักข้อยติดตามข้อยมาตั้งแต่โดนตั้งแต่ข้อยบ่มีอั่น แฟนคลับละอั่นหลายว่าซั่นว่าอั่น เพิ่นก็ฮักข้อยว่าซั่นว่าก็เครียดแทนข้อยโอ๊ยอย่าไปเครียดแทนข้อยพี่น้องข้อยบ่เครียดพี่น้องอั่น คำว่าดราม่ามันบ่แม่นรุนแรงพี่น้องแต่ว่าเว้าเรื่องดราม่าอั่นข้อยก็บ่ได้ดราม่าดอกจ้า คือว่าอันที่เว้าฮอดตอนนั้นที่ว่าอั่น อั่น กลับมาจากออสเตรเลียสิไปเฮ็ดงานแหมจ้า บัดนี้มันสิน้ำตาคลอเพราะว่าหยังรู้บ่อั่น อั่นเพราะว่าน้ำตาคลอนี่เพราะหยังมันตื้นตันจ้าคันเว้าเรื่องนี้มันสิตื้นตันตื้นตันหยังรู้บ่ตื้นตันพ่อใหญ่จ้าเพราะว่าอั่น ข้อยกลับมาจากออสเตรเลียเนาะคันผู้ใดได้ฟังคลิปนี้สิรู้เลยจ้าว่ามันมันตื้นตันจ้าพี่น้อง อัน ตอนที่เราอั่นบ่บ่ได้เฮ็ดงานตอนที่เราสิไปเฮ็ดอั่นตอนที่เราสิไปออสเตรเลียเนาะไปหาพ่อใหญ่เนาะสามเดือนเราก็สัญญากับเจ้านายกันไว้แล้วว่าเจ้านายว่าเออคันเจ้ากลับมาสามเดือนข้อยก็สิรับเจ้าเฮ็ดงานคือเก่าเฮ็ดตำแหน่งเก่าเฮ็ดคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงแม่นบ่ล่ะเราก็เชื่อเพิ่นแม่นล่ะพอเรากลับมาแล้ว เพิ่นก็เพิ่นก็เปลี่ยนคำเว้าแหมจ้าเปลี่ยนคำเว้าว่าเออมีคนเฮ็ดแทนแล้วข้อยบ่ให้เจ้าเฮ็ดคันเจ้าอยากอยากเฮ็ดเจ้าไปเฮ็ดยามคืนเอาแม่นบ่ล่ะเราก็เสียใจแม่นบ่ล่ะเราก็เลยเสียใจเราก็เลยว่าโอ๊ย บ่เฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยังซี้นะแม่นบ่ล่ะจ้าบ่เฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยัง อั่นคันสิเฮ็ดยามมื้อคืนเราบ่เฮ็ดแม่นบ่จ้ะเพราะเราบ่มักแม่นบ่จ้ะบัดนี้ก็เลย ก็เลยโทรไปเว้ากับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยให้กำลังใจพ่อใหญ่ก็เลยว่า อั่นเจ้าสิเฮ็ดอิหยังบัดนี้ก็เลยบอกว่า อั่นข้อยสิไปขายลอตเตอรี่เฒ่าข้อยสิบ่เฮ็ดงานบาร์แล้วข้อยข้อยบ่มักแม่นบ่ล่ะ ข้อยสิไปขายลอตเตอรี่เอา บัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นเห็นด้วยเออขายลอตเตอรี่เอาเออคันเจ้าสิขายลอตเตอรี่เขาเขาใช้เงินหลายปานใดมีเงินจำนวนหลายปานใดค่าใช้จ่ายหลายปานใดจั่งซั้นจั่งซี้ เราก็บอกเพิ่นไปจั่งซี้ซุนี้เพิ่นก็เลยเออเพิ่นก็เลยสนับสนุนว่าเออส่งเงินมาให้ข้อยแม่นบ่ล่ะ เราก็เลยตื้นตันหม้องนี้ล่ะจ้ะน้ำตามันก็เลยคลอหน่วยน้ำตาบ่แม่นไห้ดอกจ้าบ่บ่ได้ไห้แต่ว่าน้ำตามันคลอเป้าคลอหน่วยออกมานี่ข้อยเว้าข้อยก็ยังเป็นสะอื้นสะอื้นอยู่เพราะว่า มันอีหลีจ้ะคันบ่ถูกกับผู้ใดมันบ่รู้เดะจ้ะว่าเรามีแฟนฝรั่งนี่เนาะคันเราตกทุกข์ได้ยากมาเพิ่นเห็นใจเราแม่นบ่ เราก็ปลื้มแบบว่าปลื้มแบบว่า อินนำเพิ่นว่าเออเพิ่นดีกับเราจั่งซี้คันแม่นผู้ลางคนเป็นแฟนฝรั่งผู้ลางคนว่าเออเพิ่นบ่ให้เฮ็ดหม้องนี้ก็ไปหางานบาร์เฮ็ดหม้องอื่นก็ได้ไปเฮ็ด เฮ็ดอิหยังก็ได้ที่มันบ่ได้ลงทุนที่บ่ได้เสียเงินแม่นบ่ล่ะแฟนฝรั่งผู้ลางคนเพิ่นสิว่าจั่งซี้แม่นล่ะเขาสิบ่ค่อย เขาสิบ่ค่อยสนใจปานใดเรื่องพวกนี้เขาสิว่าเออเจ้าไปเฮ็ดงานบาร์ก็ได้เฮ็ดยามมื้อคืนยามวันก็คือกันนั่นล่ะแม่นบ่ล่ะ เฮ็ดงานอิหยังก็คือกันหมดที่มันบ่ได้ลงทุนบ่ได้เสียเงินแม่นบ่ล่ะบัดนี้พ่อใหญ่ข้อยบ่เป็นจั่งซั้นแหมจ้ะพ่อใหญ่ข้อยเพิ่นว่าอั่นเออ คันเจ้าว่าเฮ็ดงานลอตเตอรี่ดีก็เฮ็ดโลดเฒ่าอันงานใดที่มันดีที่เราบ่ได้เฮ็ดไปเฮ็ดร้ายที่มันสุจริตเฮ็ดโลดเฒ่ามันลงทุนปานใดข้อยสิลงทุนให้แม่นบ่ล่ะมันก็เลยตื้นตันใจแหมจ้ะคันเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาน้ำตาคลอหน่วยตอนนี้ก็น้ำตาคลอหน่วยอยู่จ้ะบ่แม่น บ่แม่นดราม่าคันคันบ่ถูกผู้ใดมันบ่มันบ่รู้มันบ่มันบ่อ่า มันบ่มันบ่อั่น เอ๊ะจั่งใดล่ะมันบ่รู้สึก ความคิดของเราว่าเออเราคิดจั่งซี้เป็นจั่งซี้แหมจ้ะมันบ่รู้มันบ่รู้สึกจ้ะ เอาคิดเบิ่งเอาอย่างเอาอั่นยกตัวอย่างอย่างเอาอย่างพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นว่าเออเจ้านายอั่นปีนี้ข้อยสิลางานจักเดือนสองเดือนเด้อไปเฮ็ดนาช่วยอีแม่ ข้อยเฮ็ดข้อยกลับมาจากเฮ็ดนาข้อยสิได้เฮ็ดงานตำแหน่งเก่าบ่แม่นบ่ล่ะเจ้านายก็เออเฮ็ดตำแหน่งเก่าแล้วก็ไปโลดกลับมาเจ้าก็ได้เฮ็ดคือเก่าเนาะบัดนี้พอเพิ่นไปเฮ็ดงานอันนี้ข้อยข้อยแค่ยกตัวอย่างบ่แม่นข้อยดอกเพราะว่าข้อยข้อยบ่ได้เฮ็ดนาข้อยได้เฮ็ดตั้งแต่น้อยน้อยใหญ่ขึ้นข้อยก็บ่ได้เฮ็ดนานะจ้ะอัน อันยกตัวอย่างเนาะอย่างคนชาวนอกชาวนาเราถึงเวลาเฮ็ดนาเราก็ต้องไปเฮ็ดนาช่วยพ่อช่วยแม่แม่นบ่ล่ะจ้ะ บัดนี้ยกตัวอย่างให้เบิ่ง บัดนี้พอเพิ่นไปเฮ็ดนาแล้วแล้วช่วยพ่อช่วยแม่จักเดือนสองเดือนกลับมาสิมาเฮ็ดงานหม้องเก่าเจ้านายก็ว่าบ่บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่ให้เฮ็ดแล้วเพราะว่ามีคนแทนแล้ว นี่ล่ะความรู้สึกสิเสียใจของเราสิมีหม้องนี้จ้ะอือสิมีหม้องนี้อือเสียงนาฬิกาข้อย สิมีหม้องนี้มันก็สิ แบบว่าสิท้อแท้แหมจ้ะแม่นบ่ล่ะบัดนี้เราสิหันหน้าไปพึ่งผู้ใดก็บ่ได้แม่นบ่ล่ะนี่ล่ะข้อยสิเป็นจั่งซี้อืม มันก็เลยตื้นตันแหมจ้ะที่ข้อยหันหน้าหาผู้ใดก็บ่ได้ก็หันหน้าไปหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นก็ช่วยเราแม่นบ่ล่ะเราก็ตื้นตันมาล่ะจ้ะอืมแม่นบ่บัดนี้น้องแฟนคลับมามาเครียดว่าอั่น มาเครียดให้ว่า อั่น ยายนี่เพิ่นว่า อั่น ดราม่าว่าซั่นว่าข่อยบ่มักคำนี้ยายว่าซั่นว่าเจ้าไปด่าเพิ่นเลยเด้อยายว่าซั่นเอาสิข่อยไปด่าเพิ่นเฮ็ดหยังข่อยบ่ด่าดอกข่อยบ่ด่าคนบ่เป็น เพราะว่า อั่น ข่อยด่าคนบ่เป็นดอกพี่น้องข่อยคันข่อยด่าก็สิด่าได้อยู่คำเดียวคือว่าโอ๊ยห่ามึงเอ้ยเห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะคำด่าข่อยนี่คำด่าเจ็บๆแสบๆของข่อยสิด่าได้อยู่คำเดียวคือว่าห่ามึงเอ้ยเท่านั้นล่ะจ้ะอย่าสิไปไปด่าคำอื่นมันด่าบ่ได้แล้วอีกเรื่องนี้มันสิไปด่าเพิ่นบ่ได้จ้ะเพิ่นคอมเมนต์มาดีเด้เพิ่นบ่ได้คอมเมนต์มาว่าข่อยเด้นี่เพิ่นคอมเมนต์มาโอ๊ยสุดยอดเลยข่อยละมักเลานี่เห็นบ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มาอย่างดีจ้ะคันพวกเจ้าอยากรู้พวกเจ้าไปอ่านเบิ่งโลดในในที่ว่าคลิปเมียฝรั่งจัดเต็มนี่เพิ่นคอมเมนต์มาโอ้ยดีสุดยอดข่อยยังไปขอบคุณเพิ่นหลายๆเลยที่เข้าใจข่อยขอบคุณจากใจจริง นี่ข่อยเป็นคนจั่งซี้จ้ะข่อยข่อยบ่เครียดบ่เครียดดอกจ้ะแล้วก็อั่นขนาดข่อยกินข้าวข่อยกัดมือเจ้าของเจ็บกะด้อข่อยก็ยังบ่เครียดให้เจ้าของบัดนี้เพิ่นมาคอมเมนต์จั่งซี้มันบ่เจ็บดอกจ้าไปอย่าไปเครียดเด้อจ้าเด้ออืมอย่าไปเครียดบัดนี้อันอันนี้ก็จบไปแล้วเนาะจ้าเนาะอย่าอย่าสะไปเครียดให้กันอย่าสะอั่นไปด่ากันพี่น้องเอ้ยมันบ่ดีพี่น้องอืมอย่าไปด่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยแม่นเพิ่นสิคอมเมนต์มาดีบ่ดีก็อย่าสิไปด่ากัน เพราะว่าอั่นจั่งใดรู้บ่พี่น้องเฮาเกิดมาในตระกูลที่ยากจนนี่อย่างข้อยก็เกิดมาในตระกูลที่ยากจนบ่แม่นว่าตระกูลผู้ดีตระกูลที่ยากจนพี่น้องเอ้ยแม่กับพ่อก็สิสอนว่าอย่าสะไปด่ากันเด้อลูกเด้ออย่าสะไปกัดหัวกันกินเฮาเฮาจนพอแรงแล้วเฮาทุกข์พอแรงแล้วอย่าสะไปเครียดให้กันอย่าไปด่ากันอย่าไปกัดหัวกันกินมันบ่ดีคำหยาบก็อย่าไปเว้าแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็ว่าว่าซั้นแม่นบ่ล่ะอืมก็ก็เชื่อเพิ่นมาก็เชื่อพ่อแม่มาเพิ่นแม่กับพ่อก็บอกว่าเฮ็ดดีไปโลดลูกมื้อหนึ่งเราต้องได้ดีแม่นบ่ล่ะอืมบ่เว้าก็น้ำตาคลอแล้วคันเว้าเรื่องนี้โอ๊ยอย่าให้ข้อยเว้าพี่น้องเอ้ยอืมอย่าให้ข้อยเว้าเรื่องอันจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะมันบ่ดีอืมข่อยสิอั่นน้ำตาคลออีกแล้วข่อยบ่ได้ไห้เด้พี่น้องข่อยเป็นจั่งซี้ข่อยเป็นคนน้ำตาตื้นตื้นจักว่าแม่นอิหยังอืมข่อยเป็นจั่งซั้นอันตั้งแต่ลูกนี่ตั้งแต่ลูกข่อยก็บ่ด่าลูกเดะลูกผัวข่อยก็บ่ด่าข่อยก็เว้านำเพิ่นม่วนนัวหัวม่วนบ่เคยด่าลูกจักเที่ยพี่น้องเอ้ยเว้าแต่อีหล่าอีแพงอีลูกอีลูกอีหล่าอีแพงอีคำหล้าของแม่จั่งซั้นเว้าไปอืมพี่น้องเอ้ยอันอย่าให้ไปด่ากันมันบ่ดีพี่น้องมันกินข้าวบ่แซ่บคันด่ากันน่ะอืมอีหลีพี่น้องอีหลีอีหลีอีหลออันข้อยสิเว้าอิหยังล่ะข้อยก็ลืมลืมแล้วพี่น้องเห็นบ่อันเว้าเรื่องด่ากันนี่อันอย่าให้ข้อยไปด่าในเฟซเด้อพี่น้องข้อยเห็นเฟซที่อั่นหมู่เพิ่นด่ากันในเฟซน่ะอย่าไปด่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยอั่น คันเฮาเฮาเป็นคนทุกข์คนยากอยู่แล้วเนาะเฮา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วบัดนี้มาด่ากันในเฟซมันก็บ่ดีเนาะจ้าเนาะอย่าสิไปด่ากันในเฟซมันบ่ดีคันสิด่ากันนี่มานั่งโตต่อโตมาด่ากันโลด นั่งนี่มาหากันมาโตต่อโตเอ้าเจ้าเอาอันกระบากระจกไปอันนึงเอาเสียมไปอันนึงโลดข่อยสิไปปั้นคันแท้เจ้าเอาเสียมไปขุดอีปูแม่นบ่ล่ะพี่น้องอือขุดอีปูปั้นคันแท้แล้วแล้วก็มาเฮ็ดกินอย่าสิไปด่ากัน พี่น้องเอ้ยนี่แซ่บพี่น้องด่ากันบ่แซ่บอืม อันคำว่าด่ากันนี่ยังยังแฟนคลับที่เพิ่นเขียนอันอันอีเมลมาหาข่อยเนาะว่าเจ้าไปด่าเพิ่นนะยายข่อยบ่มักคำนี่อุ้ยอย่าให้ข่อยด่าเถาะ อันมันบ่ดีพี่น้องยังลูกสาวข่อยก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะข่อยก็บ่เคยด่าลูกจักเที่ยแล้วพ่อแม่ข่อยก็เกิดในตระกูลที่แบบว่าทุกข์ยากปากเปียกพี่น้องเอ้ยตระกูลทั้งทั้งผัวข่อยนี่ก็ อันเป็นตระกูลผู้ดีแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าฝรั่งเนาะคันสิให้ข่อยไปด่าทั้งเฟซทั้งหยังทั้งญาติพี่น้องผัวข่อยเห็นเพิ่นก็สิบ่มักบ่ชอบแม่นบ่ล่ะจ้ะ มานี่ทั้งคันลูกข่อยเห็นคลิปข่อยไปด่าคนอื่นด่าจังซั่นลูกข่อยใหญ่เป็นสาวแล้วมันก็สิอายเขาเด้พี่น้องแม่นบ่อายเด้พี่น้องอายอายเด้อย่าให้เฮ็ดให้ลูกให้ผัวอายเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่เฮาสอนเฮามาสอนเฮามาดิบมาดีเฮาไปเฮ็ดจังซี่พ่อแม่เฮาเห็นเพิ่นก็สิ อันบ่สบายใจเฮ็ดให้เพิ่นบ่สบายใจว่าเอ้าลูกข่อยคือไปด่าเพิ่นแม่นบ่ล่ะจ้ะอืมคือไปด่าคนเพิ่นแม่นบ่ล่ะจ้ะอันพี่ชายข่อยพี่สาวข่อยพี่น้องสาวข่อยเห็นคลิปข่อย เพิ่นก็สิเอ้าคือไปเฮ็ดจั่งซั้นมันบ่แม่นมันบ่แม่นแม่นเฮาสิทุกข์สิยากเฮาบ่ได้เกิดในตระกูลผู้ดีเฮาก็บ่แม่นจำเป็นที่ต้องไปด่ากันในคลิปคำหยาบหยาบคายๆแม่นบ่ล่ะจ้ะ แม่นบ่ล่ะจ้ะข่อยข่อยสิบ่ด่าผู้ใดอย่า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 บอกให้ข่อยไปด่าคนเด้อจ้ะข่อยด่าคนบ่เป็นข่อยด่าเป็นเจ้าของข่อยด่าโอ๊ยห่ามึงเอ้ยนี่ข่อยด่าอยู่จ้ะด่าอยู่คำเที่ยข่อยด่าเจ้าของเพราะว่าอัน อัน ทั้งโง่อันทั้งโง่ทั้งมาซั่วแท้ข่อยด่าเจ้าของด่าอยู่จ้ะอืม ด่าอยู่คำนี้แต่ว่าสิไปให้ด่าคำหยาบๆบ่ด่าจ้ะบ่ อั่นอย่าบอกให้ข่อยไปด่าคนนะจ้ะพี่น้องแมวเอ้ยฮักกันฮักกันไว้แม่นบ่พี่น้องอืมฮักกันไว้เด้อพี่น้องเด้อฮักกัน อืมสิดีสิชั่วก็ฮักกันพี่น้องอย่าสิไปด่าไปตีไปฆ่ากันอันคอมเมนต์มาโลดเด้อจ้าคอมเมนต์มาจั่งใดก็คอมเมนต์มาโลดข่อยบ่เครียดดอก ข่อยฮักซุคนพี่น้องแมว อันข่อยฮักอันแฟนคลับข่อยแม่นบ่แม่นแฟนคลับข่อยข้อยก็ฮักพี่น้องเอ้ยฮักซุผู้ซุคนอืมฮักอีหลีอีหลอฮักอืม ข่อยบ่ผู้งามดอกพี่น้องข่อยบ่แม่นเกิดในตระกูลที่ผู้ดีข่อยเกิดในตระกูล กองก้นดำนานี่ล่ะจ้ะกินปลาแดกจ้ำหนอนจนหนอนวินนี่ล่ะจ้ะข่อยข่อยเป็นจั่งซี้จ้ะแต่ว่าพ่อแม่เฮาสอนมาว่าอย่าไปด่าคนแม่นบ่ล่ะจ้ะ อย่าสิไปด่าคนอย่าสิไปด่ากันพี่น้องกันฮักกันแพงกัน อย่าจะไปเว้าพื้นกันมันบ่ดีเพิ่นว่าคันคันเฮาเฮ็ดบ่ดีคันเฮาตายไปหนอนมันสิเจาะปากเพิ่นว่าจั่งซี้ปากมันสิเท่ารูเข็มคันเถียงพ่อเถียงแม่คือกันตายไปมันสิปากเท่ารูเข็มเป็นเปรตว่าซั่นว่า อย่างพ่อข่อยเพิ่นเป็นคนธรรมะธัมโมข่อยก็เลยธรรมะธัมโมเนาะ ยังยังไปบ้านข่อยบ้านกันเหลียงเนาะบ้านกันเหลียงอันเมืองพ้นบ้านกันเหลียงนี่ ไปถามเอาโลดพ่อใหญ่ทัดบ้านกันเหลียงนี่เขาฮู้กันหมดบ้าน อันทั้งทั้งข้างบ้านหมู่บ้านใดเพิ่นก็ฮู้พ่อใหญ่ทัดพ่อหยังฮู้บ่ อีพ่อเพิ่นมักซอยคนนะเพิ่นเข้าวัดไปเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเฮ็ดงานอีหยังงานกระถอกกฐินอีหยังเพิ่นเพิ่นสิมักซอยคนอีพ่อข่อยนั่นอีพ่อพ่อใหญ่ทัดนั่นอืมไปเบิ่งโลดพวกเจ้าบ่เชื่ออีหลีพ่ออย่าจะไปด่ากันพี่น้องมันบ่ดี อันแม่นอยู่พี่น้องคลังเทียนเฮียนข่อยพี่น้องกันก็เถียงกันอยู่ได้จ้ะบ่แม่นบ่เถียงเถียงอยู่ เถียงอยู่พี่น้อง อืมแต่ว่าหังหังบ่เครียดให้กันดอกจ้าพี่น้องเถียงกันอยู่แต่ว่าหังบ่ได้เครียดกันเด็กน้อยเนาะมันก็เถียงกันธรรมดาแต่ว่าคันเฮาใหญ่ขึ้นเฮาฮู้จักความแล้วเฮาก็อย่าสิไปเถียงกันอย่าสิไปว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ฮักกันไว้พี่น้องพี่น้องแมวอีหลีพี่น้องอือวันนี้อัน มีแฟนคลับเพิ่น อันนี้ก็ปานนี้นี่ก็จบไปเนาะข่อยบ่ซังเพิ่นเด้ข่อยฮักเพิ่นเพิ่นเนี่ยเพิ่นเขียนมาอย่างดีพวกเจ้าบ่เชื่อไปไปเบิ่งเด้อจ้ะเพิ่นเขียนมาอย่างดีเลย ข้อยละมักคอมเมนต์เพิ่นเพิ่นเขียนมาอย่างผู้ดีเลยข่อยมักข่อยบ่เครียดแต่ว่าแฟนคลับเครียดแทนข่อยอย่าไปเครียดพี่น้องอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดมันมันบ่ดีไปเครียดน่ะอืมอย่าไปอย่าไปเครียดพี่น้องอย่าไปเครียดฮักกันไว้ อือฮักกันไว้สิเป็นแฟนคลับข่อยก็ฮักข่อยบ่เป็นแฟนคลับข่อยก็ฮักข่อยข่อยก็ฮักพวกเจ้าคือกันพี่น้องเอ้ยเกิดมาในโลกใบเดียวโลกมันมีอยู่ใบเดียวฮักกันไว้จ้า สิเป็น สิเป็นคนไทยคนเหนือคนลาวอีสานใต้เป็นจั่งใดก็ฮักกันจ้าคนคือกัน กินกินแล้วก็ขี้คือกันจ้าบ่ได้บ่ได้บินขี้คือนกเด้อจ้าเด้อกินแล้วก็นั่งขี้ส้วมคือกันจ้าอืมเฒ่ามาก็ตายจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยคือกันหมดเป็นคนดีเป็นคนดีผู้ฮู้ผู้งามผู้จั่งใดก็เป็นคนดีเด้อจ้าเด้อ อืมอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ล่ะจ้าฮักสุผู้สุคนจ้าจากใจอีหลีบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ดราม่าบ่ได้อันนั้นบ่ได้อันนี้คันผู้ใดรู้จักข่อยสิรู้ข่อยเป็นคนจั่งซี้จ้ะข่อยจริงใจสุคนน่ะจ้ะ จริงใจสุคนโอเคล่ะจ้าเท่านี้แหละเนาะจ้าเนาะหวัดดีจ้ะฮักสุผู้สุคนอันตื่นมายามมื้อเช้าก็พากันเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆอืม อันไปโหนกไปนาไปเฮ็ดกินกันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ว่ากันไปเนาะจ้าเนาะบองปลาแดกอิหยังก็ว่าแล้วแต่เธอมีหยังก็เฮ็ดกินกันเด้อจ้าเด้อฮักกันอย่าสิไปเถียงกันเด้อจ้าเด้ออันคลิปนี้ก็พอเท่านี้แหล้วเนาะจ้าเนาะหวัดดีจ้าฮักแฟนคลับสุผู้สุคนฮักสุคนทั่วโลกนั่นล่ะหวัดดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า